สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาเก็บ พูดไทยตกลาว วันนี้ก็จะมาเก็บข้าวของนะคะ พร้อมที่จะเดินทางพรุ่งนี้เวลา 11 โมงนะคะ พรุ่งนี้เดินทางก็เกือบจะ 500 กิโลเนาะ เดินทางกลับบ้านก่อนกำหนดนะคะทุกคน เพราะอะไร หนึ่งเลยนะคะ อีหลีนะว่าจะอยู่อีกประมาณเป็นอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะฉลองคริสต์มาสกับลูกสาวของพ่อใหญ่ แต่ว่าโทรหาลูกสาวลาวก็เพิ่นก็บ่ได้หยุดงานหลายนะคะ แล้วก็พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าโอเค ซั้นกะบ่เป็นหยัง ก็เลยพ่อใหญ่บอกว่า เธอสิเมือบ่ ลาวถามอ้ายแบบนี้ อ้ายเลยบอกว่า เธออยากเมือบ่ อ้ายจะถามลาว ถ้าเธออยากเมือก็เมือ ถ้าเธออยากไปต่อก็ไปต่อ เพราะว่าเคยบอกแล้วเนาะ ทางตอนใต้มันกะ บรรยากาศมันก็งามกว่าทางที่อ้ายอยู่อะนะ หนึ่งคือมันบ่มีฝน สองมันบ่ได้หนาวแฮง 7 8 9 องศา หรือว่าตั้งแต่อ้ายมากะมีแต่ 10 องศาขึ้นไป 13 14 นะคะ ฝนก็บ่ตกแบบนี้นะ อ้ายได้ยินพ่อใหญ่เอ่ยขึ้นมาว่า ฉันอยากเมือแล้วนะคะ อ้ายก็เลยถามเหตุผลว่าเป็นหยัง ลาวเลยบอกว่า ลาวเมื่อยนะ ลาวเมื่อย แล้วลาวบอกกับอ้ายว่า ถ้าสมมติว่าลาวเป็นอิหยังไปแบบนี้นะ อยู่เนี่ยนะ มันบ่มีคนที่จะช่วยเหลืออ้ายเลย ลาวว่าจั่งนี้ ลาวเอ่ยแบบนี้ขึ้นมา เธอก็สิลำบากนะคะ ลาวก็จดเบอร์ฉุกเฉิน เบอร์ผู้นั้นผู้นี้ บ่ได้จดดอก เอาเบอร์อันนั้นอะอยู่ในกระดาษ เอามาจากบ้านอะ เอามาให้อ้ายวางไว้อยู่บนโต๊ะ นั่นแหละ ลาวเลยบอกว่าถ้ามันเกิดอิหยังขึ้นก็โทรหานี่เด้อ อันนี้เบอร์ 15 เป็นเบอร์ฉุกเฉินเด้อ อิหยังจั่งนั้นจั่งนี้ แต่ยังว่าแหละ เธอก็บ่รู้ว่าเมืองนี้มันอยู่เมืองหยัง ฉันก็สิจดให้ ลาวก็จดให้ แต่ว่าฉันคิดว่าฉันต้องกลับแล้ว อ้ายเบิ่งหน้าตาของพ่อใหญ่แบบเมื่อยแฮงขนาดพี่น้อง ลาวเลยบอกว่าถ้าสมมติว่าเมืออยู่พุ้นลาวเป็นหยัง เธอก็ยังมี แล้วก็มีน้องชาย ก็มีหลาน มันก็สิเฮ็ดเธอ จะทำให้เธอน่ะอุ่นใจกว่าแบบนี้นะ แล้วอ้ายเบิ่งหน้าตาลาวก็บ่สดชื่นเลยนะพี่น้อง เป็นเมื่อยๆ ทั้งๆที่ลาวก็นอนหลับฝันดีกินข้าวอิ่ม แต่มันเป็นเมื่อยๆ ลาวก็บอกอาจจะเป็นเพราะว่าทริปเนาะ เดินทางแม่นอยู่ว่านั่งนำกัน เดินนำกัน นั่งด้วยกันเดินทางมานำกัน แต่ด้วยความที่ลาวนะอายุหลายเยอะกว่าอาย อาจจะทำให้เหนื่อยนะคะ ก็เลยเมือนะคะทุกคน ก็ดีคือกัน เฮ็ดธุระแล้ว เคลียร์ทุกอย่าง อายก็อยากเมือคือกันแหละทุกคนจ้ะ เหมือนว่า เว้าง่ายๆ เนาะ ในความคิดของอายนะ ตรงนี้มันดีแค่อากาศนะคะ อย่างอื่นเฮาก็บ่ได้คุ้นเคยอิหยังสักอย่าง อยู่พุ้นนะคะ ในความคิดของอาย อากาศบ่ดีก็จริง หนาวนะคะ หนาวฝนตกทุกวันก็จริง แต่ว่าอายคุ้นเคยนะคะ แล้วก็พ่อใหญ่ลาวเลยบอกว่า เออ ฉันก็คือกัน เออ เฮาเมือบ้านเฮาเนาะ ลาวว่าจั่งนี้ การใช้ถนนมันบ่คือกันพี่น้อง ในความคิดของอาย คือการทักทายแบบบ่รู้นะ เป็นความคิดของอายเฉยๆ นะ เฮาบ่คุ้นเคยหรือเปล่า เฮาก็เลยบ่ได้เจอแบบผู้คนแบบนั้นอย่างนั้นแบบนี้นะ นั่นแหละค่ะ ความเป็นจริงนะจะคืนอพาร์ตเมนต์อีก 2 วันนะ แต่ว่ากลับก่อน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเดินทางกลับวันธรรมดา จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ย มันก็เป็นวันที่แบบว่ารถบรรทุก รถ 10 ล้อ รถบรรทุกอะ เขาวิ่งนะคะทุกคน แล้วคนขับรถมือใหม่แบบเฮาเนี่ย มันก็ต้องแบบลำบาก ในทีนี้คือมันต้องแซงตลอดนะทุกคนนะ ถึงมันจะมีสองเลน หนึ่ง สามเลนก็ช่าง แต่เฮามือใหม่อะ มันก็ยังแบบบ่อันนี้ปานใดนะ อายก็เลยบอกว่า ถ้าสมมติว่าเธอสิอยู่ต่อ มันก็ต้องอีกตั้ง 5 วันนะ 5 วัน เพราะว่าเราต้องเดินทางวันเสาร์วันอาทิตย์แบบนี้นะ พ่อใหญ่เราบอกว่า โอเค งั้นเฮาเอาคืนเนาะ เอาคอนโดคืน เอาอพาร์ตเมนต์คืน แล้วเราก็เดินทางเลยแล้วกัน ก็จองโรงแรมแล้วจ้ะ ก็โรงแรมเดิมนั่นแหละนะคะ จองโรงแรมเดิมแล้ว พ่อใหญ่ลาวก็ถามว่า เธอจะไปกินร้านบุฟเฟ่ต์นั้นอยู่บ่ เราบอกว่าบ่กิน เพราะว่าหนึ่งคืออายก็มีปลาแซลมอนนะคะ มีไก่นะคะ มีปลา มีหลายอย่างแฮงอยู่ในตู้เย็น อายก็จะเคลียร์ด้วยการที่อายสิเอาไปทอดปลา แล้วทีนี้นะ ก็อาจสิเอาไว้กินตอนเดินทางพร้อม หรืออาจจะเอาไว้กินตอนที่พักอยู่โรงแรม นั่นก็คืออายสิบ่เอาข้าวใส่ตลับอะนะ อายสิเอาใส่หม้อหุงข้าวไปเลย แล้วเฮาก็สิไปอุ่นอยู่โรงแรมเอา แล้วเฮาก็สิไปกินอยู่พุ้น แล้วก็เป็นการที่แบบว่าประหยัดพร้อมแหละพี่น้องนะคะ แล้วก็เราจะได้พักผ่อนเต็มที่นะ แล้วทีนี้นะความคิดของอายนะ พ่อใหญ่ลาวบ่ได้มายดอก เพราะว่าในความคิดของอายนะ มาอยู่นี่ก็แค่อาทิตย์หนึ่งนะ มันก็ในความคิดของอายนะ เออ อายก็แม่นอยู่ว่าเราอยากเที่ยวอยากหยังต่อ แต่มันเป็นช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่พร้อม มันก็เลยความรู้สึกของอาย ถ้าสมมติไปต่อมันก็คงสิแพงกว่านี้ แค่ 1 อาทิตย์นะ ไม่ถึง 1 อาทิตย์ด้วยซ้ำไป อพาร์ตเมนต์นี่เอา 700 แล้วเนาะ ค่า โรงแรมนะ เอา สองมื้อ 150 แหละเนาะ ก็ 1,000 แล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับประมาณ 40,000 นะ ความคิดของอ้ายเป็นคนคิดหลายเรื่องตัวนี้นะ มันรบกวนเขาเจ้ามากเกินไปหรือเปล่า ก็ 40,000 ละ แล้วก็ไปช้อปปิ้งนะคะ แค่ประมาณ 50,000 นี่ไปช้อปปิ้งแล้วสองเทื่อ รอบแรกนะ 100 ยูโรนะ เพราะว่าต้องซื้อเกิบ ซื้อนั่นซื้อนี่นะ รอบสอง 70 ยูโร ก็เท่าใดแล้ว เอา 170 กะเกือบประมาณ 1,120 1,120 4,000 กว่า เออ 40,000 กว่าเนาะ แล้วก็พาไปกินข้าวอีกหั้นนะ เติมน้ำมันอีก อะไรคิดว่าแค่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยยังปาก็ไปเกือบ 5-6 หมื่นแล้ว ก็เลยคิดว่า เออ กลับก็ดีคือกัน เฮาเอาเงินตอนนั้นไปซื้อความสุขของเฮาดีกว่า เพราะว่าพ่อใหญ่เราบอกว่า เออเนาะ ถ้าบางเทื่อเฮาเมือเฮือนเฮาก็เอาเงินตัวนั้นเฮาไปซื้อเสื้อผ้า ไปซื้อแนวกิน ไปซื้อแนวเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาดีกว่า แบบนี้นะ ก็เลยเป็นการที่แบบว่าเฮาตกลงเฮาลมกันแล้วว่า เออ เฮาพากันเมือบ้านเฮาเนาะ แบบนี้ มันหนาวก็จริง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ที่สิออกข้างนอกตลอดนะ แล้วก็คิดว่ารอบนี้จั่งใด อ้ายก็สิไปหา พาลาวไปซื้อเกิบที่มันเป็นเกิบของยามหนาวให้ลาว มันจะได้โปรเทคตีนลาวดีกว่า รอบนี้นะ ที่เราเจ็บตีนเรา หนึ่งคือมันหนาวจนมันแข็งนะคะ แล้ววันนี้เกิบที่เรามีนะ มันก็แค่เกิบผ้าใบพี่น้อง มันบ่สามารถให้ความอุ่นพอนั่นแหละค่ะ ก็โอเค เราก็มีความสุข อ้ายก็มีความสุขที่ได้กลับนะคะ อ้ายก็อยากกลับไปบ้านคือกัน เกิดหยังขึ้น ก็ยังมีคนซอยนะคะ เคยบอกว่า อ้ายบ่ได้คิดไปไกล สิกูมื้อนี้ แฮ่งมื้อนี้อ้ายเห็นลาวเมื่อย เมื่อย เมื่อย หน้าตาลาวบ่ได้สดชื่น อ้ายก็บอก เออ ก็ดีคือกันนะคะ แล้วก็บางเทื่ออ้ายก็สองมื้อละนอนอยู่นี่ แล้วรู้สึกว่าแค่หมุนซ้ายหมุนขวาหน้าอ้ายมืดนะ อ้ายบ่รู้ว่าสมองของอ้ายตรงนี้ สมองนี่ มันเหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เลือดมันไปเลี้ยงบ่พอหรือว่าจั่งใดบ่รู้ กะประมาณนั้นเนาะ Det med møte, vi.
Oui.
อ้ายให้พ่อใหญ่ลาวเช็คความดัน เพราะว่าอ้ายลุกขึ้นมาแล้วอ้ายรู้สึกว่าอ้ายแบบเวียนหอกเวียนหัวพี่น้อง เราจะเก็บอะไรที่เราไม่ได้กินนะคะ อย่างเช่น Where are you going?
To the restaurant, <laughs> if you have it.
อาจจะนึ่งปลาไว้กินมื้ออื่นนะคะ เอาโรสแมรี่มาจากข้างทาง เอาความหอม เอาอันนี้มาบังไว้บ่มีฟอยล์พี่น้องเลยบ่แม่นเฮือนเฮาอะ นึ่งใส่ข้าวนี่แหละจ้ะ ก็เหลือ จิบไวน์นะคะ ทุกคน ก็เหลือ อกไก่ วีล งัวนงงัวน้อย อันนี้ไอ้ก็สิคั่วนะคะ กินแลงนี่ อันนี้ก็ให้พ่อใหญ่กินแลงนี่ เพราะว่าด้วยความที่เราคิดว่าเราจะอยู่นาน ไอ้ก็ซื้ออาหารมาหลายเนาะ แต่เราก็ยังว่าแหละ สังขารมันบ่โอเค เราก็ต้องฟ้าวเมือแล้วพี่น้อง ไอ้ก็อุ่นใจที่ได้เมือคือกันล่ะ เดี๋ยวพากันลืมหม้ออยู่โต๊ะกินข้าวตอนเที่ยงแล้วไหม ถ้าเขาเจ้าใส่สารอย่างนี้ในไก่นี่กลิ่นแฮงๆไหม เสร็จแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็ทำเป็นเมนูแบบง่ายๆเนาะนี่ คั่วแค่เกลือนะคะ เพราะว่าเก็บเครื่องปรุงหมดแล้วเนาะอันนี้เก็บไว้กินพรุ่งนี้นะคะ ก็จะกินตอนเย็นนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นผัดอาวีนเนาะ นึ่งปลาแซลมอนก็พรุ่งนี้ข้าว ไอ้กะจะได้หุงเต็มหม้อเลยพี่น้องรอพ่อใหญ่นะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่แกเดินไป เอาหมวกอยู่ในหุ่นละร้านอาหาร Ça va?
Ça va?
Not tired?
Non, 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 ça va.
Tu veux manger
I
maintenant?
I want well, huh? What time is it now? 6:30. I leave at what?
I don't know.
Not. It didn't take me a long time.
So what you ask?
Huh?
What you ask them? Bon appétit.
It's on now? Oh my God, this is un peu.
Bon appétit.
This is for, not even for a child. Huh? Little more, little more. No, no.
Veal เหรอ Veal.
Veal, yeah, I know. You put veal. You try?
One two น้องข้าวไอ้ก็สิกินคือพ่อใหญ่นี่แหละแต่เรียกว่าสิกินไก่ กินคือพ่อใหญ่นี่แหละ จบจบไปพี่น้องกินหัวน้อย Veal.
C'est bon, hein? I was not willing to leave my cap to the people in Palavas. Enough, enough.
Onion. Not bad. One. Help me. A lot for me.
Ça va, ça va.
Tomorrow I have ไก่ ไก่ and salmon.
That guy,
Hmm?
That guy in the bag.
No. ไก่ Fillet ไก่ Also ไก่ in the back. โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Love you so much ให้เราเมื่อยพี่น้องไอ้แห้งรู้สึกว่าไอ้สงสารเรา มีคอมเมนต์อยู่นะเพิ่นบอกว่าค่อยเห็นเจ้าทนแล้วค่อยสงสารเพราะว่า อากาสงสารอายุพี่น้องจ้าอากาสิทนไปก่อนนะมันความดีแล้วก็หลายเติบ ไปแล้ว